เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา
ย้ายไปแต่เมื่อไหร่
ก่อนคุณมาได้สักครู่ครับ
เขาบอกหรือเปล่าว่าย้ายไปอยู่ไหน
เออไม่ได้บอกครับ
คุณจะไปไหนได้นะคุณก้อย
เชิญทางนี้เลยครับผู้กอง เชิญเลยครับคุณก้อย นี่ครับกุญแจสำรองที่ผู้กองให้ให้ไว้ชุดหนึ่งครับ
ก้อยต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยก้อยกับพี่วสินทร์ไว้อะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับผมเป็นตำรวจผมมีหน้าที่จับผู้ร้ายครับ ถึงผู้ร้ายจะเป็น ปีศาจก็ช่างเลยครับ ผมช่วยอยู่แล้ว
นึกว่าจะไปที่ไหน ที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่เอง
ยังไงก้อยก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้จ่าต้องลำบากเรื่องงานอะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับโดนพักงานแค่สามเดือนดีซะอีกอะผมจะได้มาช่วยผู้กองกับคุณก้อยยังไงครับเอ่อ ว่าแต่ว่าเราต้องช่วยผู้กองออกมาให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยยกของครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ อันนี้มันหนักอะค่ะเดี๋ยว
นิดเดียวเอง
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ อันนี้มันหนักเดี๋ยวก้อย
ผมเป็นตำรวจนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ก้อยถืออันนี้แล้วกันเนาะ
ปล่อยผมเถอะครับ มีมีอะไรเหรอครับคุณก้อย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เหรอ โอ้ยนึกมากลางวันแสกๆแต่แล้ว
นึกว่าฉันจะไม่มีที่ไปเหรอ
พี่อิดจะทำยังไงกับยายอินต่อไปคะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เรื่องจะยิ่งวุ่นวายไปกันใหญ่นะคะ ยิ่งตอนนี้ ยายอินควบคุมการแปลงร่างได้อะก็ยิ่งได้ใจอะ
ถ้าอย่างนั้น พี่ทำให้อินควบคุมตัวเองไม่ได้ เอาลองพูดถึงคนที่ระบบสมองล้มเหลวสิ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงนิทราหรอก มีชีวิตแต่ก็เหมือนไม่มี
พี่อิดจะทำให้ยายอินเป็นแบบนั้นเหรอคะ
มันจำเป็นนะออน มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้อินหยุดการแปลงร่างได้
พี่อิด
ออน อินทำบาปมามากพอแล้วนะ
แล้วพี่อิดจะทำยังไงคะ
จริงๆมันก็มีหลายวิธี แต่ว่าวิธีที่ได้ผลเร็วที่สุด ก็คือการช็อตด้วยไฟฟ้า
ช็อตไฟฟ้า
นั่นหมายความว่าอิน อาจต้องเจ็บปวดมากหน่อย แต่เราไม่มีเวลามากพอที่ทำวิธีอื่นแล้ว
แล้วยี่อินจะยอมเหรอคะ
ยากล่อมประสาท ต้องใช้ยากล่อมประสาทกับอินก่อน ออนรอพี่เดี๋ยวนะ
คุณเอ๊ะ นั่นคุณอิดจะรีบออกไปไหนเหรอคะคุณออน
พี่อิดจะออกไปเอายากล่อมประสาทที่โรงพยาบาลค่ะ
ไปเอามาทำไมอ่ะ คุณอิดจะทำอะไรคะ
พี่อิดจะช็อตไฟฟ้ายายอินค่ะ
แล้วอย่างนี้คุณอินจะตายหรือเปล่าล่ะคะ
ยายอินคงไม่ตายหรอกค่ะ แต่ แต่ยายอินจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา หวังว่าพี่อิดคงทำสำเร็จนะคะ
คุณพยาบาลครับ น้องชายผมไม่ตายแน่นะครับคุณพยาบาล
ไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นหรอกค่ะ น้องชายคุณแค่เสียสติเท่านั้นเอง เดี๋ยวคุณหมออิดก็รักษาหายค่ะ
มันไม่ตายแน่นะครับคุณพยาบาล
แล้วทำไมพวกคุณถึงเพิ่งมาล่ะคะ คุณอิดพาคนไข้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คือ
อ๋อเออ คือว่าอย่างเงี้ยค่ะพอดีคุณหมอเอ็ดเพิ่งโทรไปแจ้งให้ทราบก็เลยรีบมาเนี่ยค่ะ
ครับครับใช่ครับ ช่วยน้องผมด้วยนะครับ
ห้องนี้แหละค่ะ
น้องผมมันตายแล้วครับ
ไม่ได้ตายนะคะคือคุณหมอให้ยานอนหลับไว้นะคะเพราะว่าคนไข้แกอาละวาดนะคะ
ครับ
หลายจริงๆเลยอ่ะ
คือว่ามันเป็นขั้นตอนการรักษานะคะ
อ๋อเออ คือ หมายถึงคนไข้นะคะร้ายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแกโวยวายทั้งคืนเลยนะคะ
แล้ว ถ้าอย่างนี้เราจะเข้าไปเยี่ยมแกได้ไหมคะ
อืมคงต้องรอให้คุณหมออนุญาตก่อนนะคะ เออถ้ายังไงเชิญที่ห้องทะเบียนก่อนดีไหมคะจะได้กรอกประวัติให้คนไข้ด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวผมกรอกเองครับ กุญแจผีอย่าคิดได้ว่ามีแค่โจรนะ เออเขาเป็นคนกรอกเองครับ ทางไหนครับทางไหนครับ
เอาแล้ว
เออไม่เป็นไรเขาเขาจะเข้าห้องน้ำครับเชิญครับ ไม่ได้
ใจเย็นๆก็ได้นะคะค่อยๆเขียนก็ได้ค่ะ
ครับผม โอ้โห ไอ้น้องรักของพี่ ผมรักมันครับ
คุณหมอครับนี่ยากล่อมประสาทที่คุณหมอสั่งไว้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่สิน พี่สินฟื้นสิ พี่สิน ลุกขึ้นมาเร็ว พี่สินพี่สินพี่สินฟื้นสิ แต่ละ พี่สินพี่สิน พี่ศิลป์พี่ศิลป์พี่ศิลป์ โทษนะ พี่ศิลป์ พี่ศิลป์ตื่นสิฟื้นสิ ตื่น พี่ศิลป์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 ตื่น ตื่น พี่ศิลป์ พี่ศิลป์ตื่นสิพี่ศิลป์
ก้อย
เร็วตื่น พี่ศิลป์ลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาเร็วพี่ศิลป์เราต้องรีบหนีนะเร็ว
ก้อยมาได้ไง
ก้อยก็แอบเข้ามาสิตอนนี้นะจ่าสมานกำลังล่อพวกนั้นอยู่อะพี่ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อแล้วรีบหนีไปจากนี่กันนะ นะ
โอ๊ย ขอโทษค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับ เออแล้วคนไข้หมอเป็นยังไงบ้าง
ยังหลับอยู่เลยค่ะ
ดีละ ฝากด้วยแล้วกันนะครับพอดีวันนี้ผมมีธุระ
ได้ค่ะ เออเดี๋ยวค่ะแล้วคุณหมอจะไม่พบญาติของผู้ป่วยหน่อยเหรอคะ
คุณว่าไงนะ
ก็ญาติของผู้ป่วยไงคะมาถึงตั้งนานแล้วนะคะ
พี่ศิลป์เก่งจังอะ โอ๊ยแต่ละ พี่ศิลป์เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะก่อนที่มีคนอื่นจะมาเห็นเราอะนะ ไหวไหม